เอลแม่พลอยจะมาพูดเรื่องเลี้ยงลูกแบบยิวอย่างไรให้ลูกฉลาดมีไหวพริบดีนะคะ ขอถามแม่พลอยหน่อย เลี้ยงลูกแบบยิวนี่มันเป็นยังไงคะ
อันที่จริงแล้วการเลี้ยงลูกแบบคนยิวคือการเข้าใจธรรมชาติของมนุษย์ เข้าใจธรรมชาติของความเป็นคนของความเป็นมนุษย์ของเขา ดังนั้นเนี่ยคนยิวเลี้ยงลูกด้วยวิธีที่ง่ายมากเป็นวิธีคิดที่ไม่ซับซ้อน เอ่อเราอย่างอย่างเราจะเห็นว่าคนที่สร้างอะไรใหม่ๆ หรือคนที่คิดนอกกรอบ หรือพวก inventor ต่างๆ หรือพวกสตาร์ทอัพต่างๆ หรือว่าพวก innovation ต่างๆ ในโลกนี้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นทั้งวัคซีนหรือว่าเป็นทั้งพวกเทคโนโลยีต่างๆ ส่วนใหญ่แล้วเมื่อเรา trace back กลับไป คนเหล่านั้นอาจจะไม่ใช่คนสัญชาติอิสราเอล แต่ก็จะมีเชื้อสายยิว ที่การใช้คำหรือภาษาของเขาเนี่ย มันจะบอกถึงเรื่องการค้า
อืม
เรื่องการทำธุรกิจ เรื่องการเลี้ยงลูก
อืม
เรื่องธรรมชาติจักรวาล เรื่องมนุษย์ ความเป็นมนุษย์ของคุณ
ทั้งหมดเลย
ทั้งหมดอยู่อยู่ในนั้น สอนเนี่ยเขาจะมีวิธีสองอย่าง สอนโดย text แล้วสอนโดยพูดสั่งสอนถ่ายทอดแล้วเป็นต้นแบบ
ต้นแบบอืม
อืม จึงทำให้เราเห็นว่ายิวเนี่ยเขาสั่งสมนักวิทยาศาสตร์หรือนักคณิตศาสตร์ หรือนักดาราศาสตร์ส่วนใหญ่เนี่ยหรือหมอหรือแพทย์ส่วนใหญ่เป็นยิว
เป็นยิว
อ่ะเพราะเขาคลุกคลีกับเออเขาเรียกว่าทักษะคณิตศาสตร์แล้วก็ทักษะวิทยาศาสตร์ตั้งแต่เด็กผ่านภาษาของเขา
แล้วก็ความลับจักรวาลที่อยู่ในภาษาด้วยอ่าความรู้ที่สะสมไว้
ทำให้ ใช่ ทำใช่ ทำให้แล้วถ้าเราสังเกตคือพวกเอ่อ innovator ต่างๆเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนยิว
เป็นยิวค่ะ
เพราะว่าเขาเข้าใจธรรมชาติง่ายๆของพี่มาร์คซักเคอร์เบิร์กบ้างอะไรบ้างอะไรอย่างงี้นะคะ
อ่าอ่า
แล้วก็มีพวกเอ่อก็ก็จะมี inventor หลายคน ส่วนใหญ่พลอยก็จะชอบโซนดารา ก็จะแบบพวกนาตาลีพอร์ตแมนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
เช่น นาริพอตแมน
แล้วก็มีมียิวอีกหลายๆคนแอนแฟรงค์หรืออะไรอย่างเงี้ยมี inventor หลายคนมีพอลเอดดิชซึ่งเขาเป็นเป็นเป็นสัญชาติตุรกีแต่เขาเป็นเป็นคนยิวก็เป็นนักคณิตศาสตร์ที่ทำให้เราสามารถมีคอมพิวเตอร์ที่ใช้งานได้ง่ายอ่ะใช้ขึ้นมาจากสูตรคณิตศาสตร์ของเขาอืมหรือพวกรางวัล
เป็นยิว ค่ะ
Nobel Prize อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อพวกคนที่ที่ได้รางวัลโนเบลอย่างนี้คิดง่ายๆก็คือเหมือนกับชนชาติยิวเนี่ยเขามีความลุ่มลึก
อืม อ่า
ในความคิดเนาะ
ใช่ใช่ใช่
ลุ่มลึกในภาษาลุ่มลึกในประวัติศาสตร์ของเขา
อืมใช่
มันก็เลยสะสมเป็นความฉลาดทางความคิด
ใช่
ทีนี้กลับมาแล้วแม่พลอยไปก็เลยไปสนใจเรื่องราวประวัติศาสตร์ที่มาที่ไปพูดถึงว่าก็คือว่าเหตุปัจจัยเนอะว่าทำไมเขาสร้างชาติชนชาติแล้วก็ฉลาดได้ขนาดนี้
อืม อืม
ทีนี้กลับมาถึงเรื่องของเลี้ยงลูกแบบยิว
จ้ะ
พอพอแม่พลอยต้องบอกก่อนว่าแม่พลอยเนี่ยเป็นเป็นไม่กี่คนในประเทศไทยอ่ะกลุ่มคนที่ศึกษาภาษา
ภาษาฮีบรู
ฮิบรูนะคะที่แม่พลอยตกผลึกกลั่นกรองศึกษาแล้วเอามาลองใช้แล้วอะค่ะ
อืม ถ้าจะพูดถึงแล้วก็คือว่ามันก็ไม่ได้เป็นการตกผลึกของเราแต่มันก็จะเป็นเขาเรียกว่าเป็นวิธีคิด
อืม ตัวอย่าง
มันจะมีวิธีที่ง่ายมากอยู่เพียงแค่ สี่ถึงห้า วิธีเท่านั้น
สี่ห้าวิธีเท่านั้นเป็นเทคนิคเป็น
ใช่
how to มาได้เลย
ใช่ แล้วบ้านของยิวเนี่ยจะมีอย่างหนึ่งที่เขาเขา set environment เอาไว้เรียบร้อย ซึ่งเป็นเรื่องง่ายๆที่บ้านไหนก็ทำได้
ค่ะ
บ้านไหนก็ทำได้จริงๆ เรื่องแรกก็คือเขาเข้าใจธรรมชาติของคน เรื่องที่สองก็คือเขาทำให้เด็กคนนึงเนี่ยได้รับการเติมเต็มตั้งแต่เด็ก
อ่าภายนอกภายใน
ใช่ และเป้าหมายสำคัญของเขาเนี่ยเมื่อเด็กคนนั้นโตไปแล้ว ดังที่เราเกริ่นมาตั้งแต่แรกว่าเราจะเห็นว่าคนยิวเนี่ยได้ เหมือนสิ่งที่เขาทำทิ้งไว้ให้กับโลกอะมันมีประโยชน์กับคนอื่นด้วย
สิ่งที่เขาทำไว้กับโลก
ไม่ว่าจะเป็น ชายไม่ว่าจะเป็นการคิดค้นวัคซีน
อืมอืม
หรือการคิดค้นคลื่นสนามแม่เหล็ก
อืม
หรือคนที่ร่วมกันช่วยคิดสัญญาณ Wi-Fi สัญญาณบลูทูธ
อืม อืม
แบบเนี้ยเขาคิดออกจาก passion ของเขาก็จริง แต่ผลลัพธ์ทุกอย่างที่เขาคิดอะให้ทุกคนทั่วโลก
อืม
และเนี่ยคือเป้าหมายสุดท้ายที่คนยิวทำไมถึงรวย เพราะว่าเวลาคิดไม่ได้คิดเผื่อตัวเอง คิดเผื่อคนอื่น
คิดให้คน อ่า
นี่คือนี่คือ merit หรือการทำกุศลขั้นสูงสุดคนยิวเลยก็คือเกิดมาเพื่อซ่อมแซมโลก
อ๋อ
แต่คนเราคนนึงจะไปทำสิ่งอื่นให้คนอื่นไม่ได้ ถ้าตัวเองยังถูกไม่ถูกเติมเต็มถูกไหม
อ่าก็ยังจะต้องเรียกร้องอะไรกันไม่รู้ตลอดเวลา
อ่า ยังไม่ได้รับความสุขยังไม่ได้รับการยอมรับและความรัก
อืมอืม
ดังนั้นเนี่ยเคล็ดลับเหล่านี้คนยิวเขา summary มาให้เราอ่ะสี่ข้อ
สี่ข้อค่ะ
ง่ายๆ ซึ่งเราจะไปพบเคล็ดลับเหล่านี้แล้วก็การขยายความได้ในงานของวันนั้น
spoil นิดนึงได้ไหม
อืม
spoil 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 เช่นเช่นสักอย่างหนึ่ง
อืม พลอยพลอยจะบอกเป็นหัวข้อให้สี่หัวข้อ
อ่ะได้
แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาฟังคำอธิบายกันวันนั้น
ได้ได้
ข้อแรกก็คือความรัก ซึ่งเป็นเรื่องสามัญธรรมดาของทุกบ้านอยู่แล้ว มีลูกก็ต้องรักเนาะให้ความรักแต่ความรักแบบคนยิวเป็นแบบไหน
ค่ะ อ่า
เพราะเนื่องจากว่าคำว่าความรักในภาษาฮีบรูมีเยอะมาก
อืม
มีเพียงไม่กี่ แล้วก็บางคำบางบางบางเรื่องก็มีหลายคำหรือมีน้อยคำ แต่ก็จะแบ่ง criteria ในนั้นอีก เนื่องจากตัวอักษรเขาบอก บอก definition ในคำคำนั้นเมื่อมาเรียงตัวไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนกัน อ่า
อย่างที่สองก็คือ sense of security
รู้สึกปลอดภัย
ความรู้สึกปลอดภัยเนี่ย เรารู้สึกว่า basic เนาะธรรมดาแต่ว่าทำละบ้านยิวทำยังไง
อืม
ซึ่งดูไม่เหมือนคนอื่นไอ้ความ sense of security ที่เขาให้เนี่ยคืออะไร อย่างที่สามก็คือ distrust authority
อืม
เรื่องนี้อาจจะเป็นเรื่องที่ค่อนข้างจะไม่ค่อยถูกใจ ถูกใจ
แปลว่าอะไรคะคุณแม่
เป็นเป็นเรื่องของการมี critical thinking อ่ะคิดเชิงวิเคราะห์
อ๋อคิดเชิงวิเคราะห์
ตั้งคำถาม และก็สามารถที่จะดีเบตกับทุกสิ่งได้
ให้ลูกรู้จักวิเคราะห์ในทุกๆเหตุการณ์อืม
ใช่ คำว่า authority เนี่ยมันไม่จำเป็นจะต้องเป็นเป็นกฎหมายหรือเป็นพ่อแม่เท่านั้นนะคะ แต่อาจจะเป็นคนที่เคยประสบความสำเร็จมาก่อนหรือแม้กระทั่งเป็นไอน์สไตน์บอกว่า
อืม
จินตนาการสำคัญกว่าความรู้
อืม
แล้วมีเด็กคนนึงบอกว่า แต่ผมว่ามันสำคัญทั้งสองอย่างนะ
ค่ะ
ซึ่งเนี่ยคือการ distrust authority มันไม่จำเป็นต้องมีอะไรที่
อ่า
fix เป็นคำตอบตายตัวคุณ
อืม
คุณสามารถใช้ตรรกะ
คิดเอาเองได้
ของคุณเองได้
อืม
แล้วก็อย่างสุดท้ายก็คือการทำ merit ของเขาคือการซ่อมโลก
การซ่อม
หรือว่าเอ่อ world repair ซึ่งซึ่งคนยิวเนี่ยเขาไม่ชอบเขาเขาจะมีความคิดแบบนี้ว่าคนเราอ่ะ การตายไม่มีประโยชน์
อืม
วิญญาณเนี่ยดีนะ จิตวิญญาณอ่ะ
ค่ะ
ดีมากเลยอ่ะแต่ไม่มีประโยชน์เลยเลย ถ้าไม่มี vessel
อ่า ไม่มีร่างกายที่ทำอะไรได้อืม
ให้ทำประโยชน์ ใช่ดังนั้นถึงชอบชอบอยู่ในร่างกาย แล้วก็คนยิวจะไม่ retire
อืม
แก่ไปแค่ไหนก็ยังต้องทำประโยชน์อะไรบางอย่างอยู่
อืม น่าสนใจมาก
ยังต้องทำงานอยู่ชอบ
น่าสนใจมาก
active ตลอดเวลา
น่าสนใจมาก
อืม
เมื่อกี้ฟังนะคะ ชอบเป็นพิเศษก็คือข้อสองข้อสามนะคะ เรื่องของความรู้สึกปลอดภัยแล้วการสร้างการคิดวิเคราะห์ให้ลูก
อืม ใช่
เพราะมีความรู้สึกว่าสองข้อนี้มันจะเกิดขึ้นได้คือลูกต้องมีความเชื่อมั่นในตัวเอง
อืม
มั่นใจในตัวเอง กล้าแสดงออก กล้าคิดกล้าพูดกล้าทำ
อืม
ซึ่งซึ่งมันแหละ ซึ่งมันขาดมากในสังคมตอนนี้
อืม
ที่ที่ประเทศไทยหรือฝั่งเอเชียเป็นเยอะ
อืม
ไม่รู้ว่าจากสถานภาพหรือสถานะสังคมอะไรก็ตามทำให้เด็กขาดแล้วก็โตไปหลายมากกว่าครึ่งหนึ่งกลายเป็นโรคเครียดโรคซึมเศร้าใช่ไหมคะ อันนี้มัน relate กับไอ้ตรงนี้ที่มันไม่มีถูกไหมคะแม่พลอยในฐานะเป็นคุณครูปฐมวัยด้วยอะ
ถ้าเป็นพลอยมองก็มันก็มีส่วน เราต้องลองนึกถึงว่าถ้าเราตัวในความเป็นตัวเราอย่างเวลาที่มีคนไม่เข้าใจเราหรือบังคับให้เราเป็นในสิ่งที่เราไม่ได้เป็นอ่ะ
อืม อืม
เราจะรู้สึกว่าเราอึดอัด
น่า
และถ้าเราจิตอ่อนหน่อย เราก็จะรู้สึกว่าเราไม่มีคุณค่า
อ่า
คือเราไม่มีตัวตนตรงนั้น
อืมอยู่ผิดที่ผิดทาง
ใช่ป่ะเรา เออเราเราไม่มี no no place that I belongs to มันมัน sad แต่สำหรับ sense of security ของคนยิวก็คือ เขา no สน no care ว่าโลกมองยังไง แต่ถ้าเขามองแล้วว่าเนี่ยคือ passion ของลูกอ่ะเขาส่งเสริมจนสุด เพราะเขารู้ว่าเดี๋ยววันหนึ่งอ่ะ skill ในระหว่างทางที่ลูกเขาได้ทำในสิ่งที่
เขาชอบ
หลงไหลใช่
อืม
มันจะเขาจะ master เขาจะกลายเป็นผู้เชี่ยวชาญใน
อืม
skill ด้านนั้น ซึ่งซึ่งกว่าเราจะทำโปรเจกต์หรืออะไรสักอย่างสำเร็จอ่ะ มัน require หลาย skill ไม่ว่าจะเป็นการสังเกตคณิตศาสตร์วิทยาศาสตร์ ศิลปะ
ค่ะ
หรือที่เรียกง่ายสมัยนี้ใช้คำว่า STEAM ก็คือ Science Technology English Art แล้วก็ Math
อืม
มันมัน integrate รวมกันหมด
อืม
ดังนั้นเนี่ยค่ะ เราก็จะมาร่วมไขความลับเออไขไขความลับ
การเลี้ยงลูกแบบ
วิธีการเลี้ยงลูกแบบยิวไปร่วมด้วยกัน
อ่ะ
อืม
วันนี้ขอบคุณแม่พลอยมากเลยนะคะ แล้วใครอยากฟังเต็มๆ เดี๋ยวไปเจอกันวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายนนะคะ เวิร์กช็อปหนึ่งวันเต็มๆของเรา ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ